สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบเทคนิคลงในโซนศูนย์ในค่าย จี พี ไอ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะฮะบอกว่าอยากลงโซนศูนย์นะฮะแล้วก็มีไม้ทบเยอะๆนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงเล่นในเว็บ วัน เอ็กซ์ เบ็ท นะฮะก็ถือว่าอ่าเป็นเว็บที่มีค่ายคาสิโนเยอะพอสมควรนะฮะก็ลองมาดูกันนะฮะให้เพื่อนๆคลิกเข้าที่คาสิโนสดตรงนี้นะฮะนี่นะฮะคาสิโนทั้งหมดนะฮะจะมี ยี่สิบเอ็ด ค่ายคาสิโนนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในค่าย จี พี ไอ ตรงนี้นะฮะก็ลงทุนขั้นต่ำ สิบ บาทจนถึง สามแสน บาทนะฮะก็ถือว่าเป็น limit ที่กว้างมากนะฮะแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆนะฮะใครมีทุนน้อยก็สามารถเล่นในค่ายคาสิโนนี้ได้นะฮะใครมีทุนมากก็สามารถเล่นได้นะฮะเพราะว่า limit ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง สามแสน บาทถือว่าทางเว็บให้โอกาสในการทบไม้มากพอสมควรนะฮะ บางเว็บ limit ห้าสิบ บาทจนถึง สองแสน บาทเท่านั้นนะฮะแต่ค่าย จี พี ไอ นี้เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้นถึง สามแสน นะฮะโอเคก็อย่าลืมเข้าไปสมัครนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนะฮะก็สามารถ คลิกลิงก์เข้าไปสมัครเองนะฮะโอเคเริ่มกันเลยนะฮะ เข้าที่ จี พี ไอ นะฮะ โดยวิธีนี้นะฮะผมจะมีตารางการเดินเงินทั้งหมด แปด ไม้นะฮะก็คือไม้แรก ห้าสิบ บาทนะฮะไม้ที่สองทบคูณสองไปเรื่อยๆนะฮะก็คือ หนึ่งร้อย บาทไม้ที่สาม สองร้อย บาทไม้ที่สี่ สี่ร้อย บาทไม้ที่ห้า แปดร้อย บาทไม้ที่หก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะฮะไม้ที่เจ็ด สามพันสองร้อย บาทและไม้สุดท้ายนะฮะไม้ที่แปดก็คือ หกพันสี่ร้อย บาทนะฮะ แปดไม้ทั้งหมดนี้นะฮะจะใช้ทุนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ โดยเงินทุนที่ผมบอกนะฮะก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้เอา เครดิตออกนะฮะทุนผมมี หนึ่งแสน กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจำเครดิตตรงนี้ช่วยผมด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะฮะว่าเราได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะโซนศูนย์คืออะไรนะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่คืออ่าวงล้อของวงล้อจริงของรูเล็ตนะฮะก็คือเลขศูนย์เลขสามเลขสามสิบห้าอะไรอยู่มันจะอยู่เป็นเรียงแถวตรงนี้นะฮะโซนศูนย์ก็คือตั้งแต่เลขยี่สิบห้าจนถึงเลขยี่สิบสองนะฮะวนมาเรื่อยๆนะฮะยี่สิบห้า สอง ยี่สิบเอ็ด สี่นี่นะฮะวนไปจนถึงเลขสองนะฮะวิธีการลงนะฮะก็คือห้าสิบบาทนะฮะ ห้าสิบนะฮะกดยืนยันเลยนะฮะ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพื่อนๆลงห้าสิบบาทก็จริงนะฮะแต่ทุนรวมในการเก็บของคาสิโนจะอยู่ที่ไม้แรกก็คือสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเพื่อนๆไม่งงนะฮะเพื่อนๆลงห้าสิบบาทแต่คาสิโนก็จะแจกแจง ชิปทั้งหมดนะฮะเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท ทุนอาจจะสูงนะฮะเพื่อนๆคำนวณทุนของเพื่อนให้ดีนะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆยิ่งลงใกล้เลขศูนย์มากเท่าไหร่นะฮะ เรายิ่งชนะมากเท่านั้นนะฮะก็คือสามสิบสองก็คือช่องนี้นะฮะเห็นไหมฮะ มันเลขศูนย์เลขสามสิบสองเลขสิบห้าเห็นไหมฮะมันจะอยู่ในโซนของโซนศูนย์ในในโซนนี้อยู่แล้วนะฮะ มันโอกาสที่จะชนะมีสูงมากนะฮะแล้วเราได้เปรียบก็คือมันเป็นแถวเดียวกันแล้วนะฮะบวกกับการเดินเงินด้วยนะฮะมีถึงแปดไม้นะฮะถือว่า เขาเรียกว่าถือว่ามีโอกาสชนะสูงมากทีเดียวนะฮะโอเคไม้หนึ่งเราก็ชนะไปนะฮะ เห็นไหมฮะ ลงถ้าเพื่อนๆมีทุนถ้าเพื่อนๆมีทุนน้อยนะฮะเริ่มที่สิบบาทได้นะฮะหรือว่าเริ่มที่ห้าบาทผมไม่แน่ใจที่ห้าบาทได้ไหมฮะเริ่มที่ห้าบาทก็ได้นะฮะกดยืนยันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ชิปห้าบาทลงไปทางคาสิโนก็จะเก็บสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆไม่งงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆลงห้าบาทคาสิโนจะเก็บห้าบาทนะฮะเพราะว่ามันจะเอาห้าบาทไปลงในแต่ละช่องของรูเล็ตอีกทีนะฮะทุนรวมของมันก็คือสี่ร้อยอ่ะสี่สิบห้าบาทนะฮะ ช่องหกนะฮะหกมันจะอยู่ที่โซน อ่าข้างศูนย์นะฮะอยู่โซนนี้นะฮะ วิธีการเดินเงินนะฮะก็คือทบคูณสองนะฮะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะฮะก็คือเมื่อกี้ลงห้าบาทใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนๆนำชิปสิบบาทลงในโซนศูนย์อีกหนึ่งที่นะฮะหกเราจะแพ้นะฮะเพราะว่าหกมันจะอยู่ในโซนนี้นะฮะข้อดีของค่ายคาสิโน จี พี ไอ นะฮะ สักครู่นะฮะลงสิบบาทนะฮะแล้วกดยืนยันนะฮะ มันจะเก็บไปเก้าสิบบาทนะฮะข้อดีของค่าย จี พี ไอ นะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะภาพสวยมากนะฮะแทบจะไม่ delay เลยนะฮะแล้วอีกหนึ่งข้อเพื่อนๆดูนะฮะ เลขนี้นะฮะห้าสี่สามสองนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ทาง dealer จะหมุนรูเล็ตก่อนที่จะหมดเวลานะฮะนี่เท่ากับว่าเป็นการแสดงความโปร่งใสของเว็บคาสิโนของค่าย จี พี ไอ อีกหนึ่งข้อนะฮะถือว่าเยี่ยมมากๆนะฮะภาพสวยไม่ delay นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า หมุนลูกรูเล็ตก่อนที่จะหมดเวลาด้วยนะฮะไม่เหมือนบางค่ายนะฮะหลายๆค่ายก็คือ เวลาหมดก่อนแล้วหมุนลูกรูเล็ตนะฮะแต่ถ้าค่าย จี พี ไอ ก็คือเวลายังไม่หมดเขาก็จะหมุนลูกรูเล็ตรอแล้วนะฮะโอเคเกมนี้เราจะแพ้ไปนะฮะเพราะว่ามันจะไปตกที่เลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ในโซนนี้นะฮะก็คือโซนข้างศูนย์นะฮะเราจะแพ้ไปนะฮะให้เพื่อนๆทบคูณสองก็คือ เมื่อกี้ไม้แรกเราลงที่ห้าบาทใช่ไหมฮะไม้ที่สองเราลงที่สิบบาทนะฮะไม้ที่สามเราก็ควรที่จะลงที่ยี่สิบบาทนะฮะในโซนศูนย์นะฮะ โซนศูนย์ ยี่สิบนะฮะกดยืนยันนะฮะ ทางคาสิโนก็จะเก็บไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อนะฮะในการเล่น โซนศูนย์นี้นะฮะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะเลขศูนย์เลขสองเลขสามนี่คือโบนัสนะฮะถ้าลูกรูเล็ตไปตกที่เลขศูนย์เลขสองเลขสาม กำไรจะทบทวีคูณนะฮะมากกว่าไปตกที่เลขสี่เลขเจ็ด สิบสอง สิบห้าอะไรพวกนี้นะฮะมันจะได้น้อยนะฮะนี่คือโบนัสของของอ่าค่าย ของการลงโซนศูนย์นะฮะ ลงที่ยี่สิบแปดนะฮะ ยี่สิบแปดจะอยู่ในโซนศูนย์นะฮะก็คือตัวเลขชุดตัวเลขตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆง่ายๆนะฮะการลงทุนแบบนี้นะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆด้วยนะฮะเพื่อนๆควรที่จะไปคำนวณทุนของเพื่อนๆให้ดีนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่า ไปจัดการ คำนวณทุนของเพื่อนให้ดีนะฮะแล้วเอามาลงทุนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักหนึ่งเกมก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะฮะเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆอาจจะเบื่อนะฮะ <coughs> เดี๋ยวลงห้าสิบบาทเลยนะฮะ ห้าสิบนะฮะ ห้าสิบทางคาสิโนก็จะเก็บไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสร้างรายได้จากเกมช่องนี้นะฮะก็รบกวนกดติดตามด้วยนะฮะแล้วอย่าที่สำคัญนะฮะกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าผมจะอัพคลิปวันเว้นวันเลยนะฮะอัพคลิปบ่อยมากนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะผมไม่ได้ไม่เสียอะไร จากเว็บคาสิโนหรือว่าได้จากเพื่อนๆเลยนะฮะผมทำคลิปเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทำกำไร ได้เหมือนผมนะฮะทุกๆวันนะฮะ ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่ากำไรแล้วนะฮะเพื่อนๆอย่าไปดูหมิ่นเงินน้อยนะฮะโอเคเกมนี้เราจะแพ้ไปนะฮะก็คือลงที่สามสิบเอ็ดนะฮะ เกมนี้ให้เพื่อนๆทบคูณสองก็คือลงที่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ เพื่อนๆสามารถกดชิปตรงนี้ได้นะฮะ นี่นะฮะภาพสวยมากนะฮะ ไม่ดีเลย์ด้วยนะฮะบางค่ายนี่โอ้ ภาพกระตุกใช่ไหมฮะ ภาพกระตุกภาพไม่สวยนะฮะเพื่อนๆลองดูค่ายนี้นะฮะภาพสวยมากนะฮะภาพนิ่งมากนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มี เว็บคาสิโนที่มั่นคงเล่นนะฮะก็สามารถคลิกเข้ามาสอบถามข้างล่างได้นะฮะผมปัก ไลน์ไว้นะฮะ หรือว่าไลน์ข้างบนนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามา สมัครไลน์เข้ามานะฮะมาถามผมนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งเว็บคาสิโนให้นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรให้ผมด้วยนะฮะผมอยากแนะนำเว็บดีๆให้เพื่อนๆเท่านั้นแค่นั้นเองนะฮะลงที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ก็คือตัวสุดท้ายพอดีของโซนศูนย์นะฮะ ก็คือเลข ยี่สิบห้า นะฮะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ เราทำกำไรมาสามไม้นะฮะ ถือว่าเป็นกำไรที่เพื่อนๆหลายท่านคงคิดได้ใช่ไหมฮะว่าได้ประมาณเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย บาทต่อวันเนี่ยฮะ ถือว่าเป็นกำไรที่อยู่ได้แล้วนะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องไปทำงานประจำ ถึงทำงานประจำนะฮะ มันก็ไม่ไม่ได้เหนื่อยแบบตากแดดตากลมเหมือนการทำงานประจำนะฮะ ได้แค่นี้ควรเลิกให้เป็นนะฮะ เล่นให้เป็นเลิกให้เป็นนะฮะ เดี๋ยวกำไรเดี๋ยวเงินมันก็จะมาเองนะฮะ ทำตามที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็คำนวณทุนของเพื่อนให้ดี เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ